สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Infocus นะครับเป็น Infocus โปรเจคเตอร์รุ่น IN2112 นะครับนี่คือ Infocus IN2112 นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับแสงนะครับหรือว่าความสว่างอยู่ที่ 3,000 ลูเมนนะครับ Contrast Ratio 2,100 ต่อ 1 นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ก็หลอดใหม่เช่นกันนะครับตัวนี้ในโหมด Eco นะครับใช้ได้ถึง 10,000 ชั่วโมงทีเดียวนะครับในโหมด Eco Mode นะครับถ้าโหมดธรรมดาก็ 5,000 5,000 7,000 แล้วก็ 10,000 นะครับสำหรับ INFocus ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ มาดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับก็จะมี AV นะครับแล้วก็มี VGA สำหรับต่อคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้ VGA in นะครับอันนี้ VGA out นะครับตรงนี้ก็จะเป็น Audio in Audio out นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่บึกบึนทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ 3,000 ลูเมนนะครับเป็นตัวใหญ่ของ INFocus นะครับคุณผู้ชมมาดูหน้าตานะครับบึกบึนนะครับ หน้าตาบึกบึนนะครับคุณผู้ชมครับดูแสงนะครับคุณผู้ชมครับนี่ แค่เราเสียบปลั๊กไฟเข้าไปไว้นี่มีแสงสีฟ้าสว่างจ้าตรงนี้นะครับซึ่งสวยงามทีเดียวนะครับนี่คือ INFocus Projector รุ่น IN2112 นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับเมื่อพร้อมแล้วก็มาเปิดเครื่องกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับกดปุ่ม เปิดเครื่องกันได้เลยนะครับอ๋อไหนครับปุ่มกด ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นระบบสัมผัสหมดเลยนะครับดูครับหลังจากที่เรากดเปิดติดเครื่องนะครับมีไฟพึบขึ้นมาเลยนะครับบนแผงหน้าปัดนะครับ เป็นระบบสัมผัสทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมานะครับดูมีไฟสว่างพรึบขึ้นมาเลยนะครับเป็นระบบสัมผัสทั้งนั้นเลยนะครับในนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอกันนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้หน้าจอเปิดมาแล้วนะครับแต่ว่ามันยังเบลอๆอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่เมนูนะครับแล้วก็นี่ครับกดเข้าไปที่เมนูตรงนี้แล้วผมก็จะปรับโฟกัสนะครับเนื่องจากว่า มันยังนี่ปรับโฟกัสก็ตรงนี้ซูมนะครับแล้วก็ปรับโฟกัสก็ตรงนี้นะครับตรงนี้ซูมตรงนี้โฟกัสให้มันสว่างนะครับเดี๋ยวผมจะปรับอันนี้ซูมเห็นไหมครับซูมมาแล้ว เดี๋ยวผมจะปรับโฟกัสนะครับให้ตัวหนังสือมันชัดเจนนะครับคุณผู้ชมครับดูตัวหนังสือให้อ่านออกเขียนได้ให้ชัดเจนนะครับ 3,000 ลูเมนนะครับคุณผู้ชม โอ้โหสุดยอดครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ 3,000 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมดูความสว่างนะครับ ออกไปเดี๋ยวผมจะเปิดภาพยนตร์นะครับจากแผ่น DVD นะครับเดี๋ยวจะฉาย ภาพยนตร์แล้วทดสอบนะครับเดี๋ยวมาดูภาพกันนะครับคุณผู้ชมครับ ผมเปิดแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับเปิดภาพแล้วนะครับเดี๋ยวผมยังไม่ได้เปิดเสียงนะครับเสียงยังไม่มานะครับเดี๋ยว ผมลองเข้าเมนูไปปรับเสียงนะครับคุณผู้ชมครับ เข้าไปที่ Setting นะครับเดี๋ยวผมไปดูที่เสียงนะครับ ดูภาพนะครับ แม่สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับ ภาพนะครับ 3,000 ลูเมนนะครับคุณผู้ชม 3,000 ลูเมนของเจ้าInfocus Projector นะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ 3,000 ลูเมนนะครับเดี๋ยวผม ไป ดูระบบเสียงนะครับเดี๋ยวไปดูระบบเสียงก่อน เดี๋ยวนะครับ แลม power เดี๋ยวไปดู power sound on internal speaker นี่ครับ on อยู่นะครับเดี๋ยวผม เปิดนะครับ เปิด audio input นะครับ นี่ audio in 1 audio VGA audio in 1 นะครับ video composite อ๋อมันมี audio in 2 ด้วยนะครับเดี๋ยวนะครับผมจะปรับ เข้ามาที่เดี๋ยวผมจะถอดสายก่อนนะครับนี่ครับมันเป็น audio in 2 นะครับเพราะฉะนั้น จะเสียบสายใหม่เข้าไปนะครับ นี่ครับเพราะว่าเขาตั้งไว้นะครับเป็น audio in 2 นะครับคุณผู้ชมครับ มือผมไปโดนปุ่มอะไรครับเมื่อกี้เนี่ยเอาใหม่ มาแล้วครับเสียงเห็นไหมครับ นี่ครับ เราต้องดูนะครับคุณผู้ชมครับว่าเราเสียบ audio ถูกไหมนะครับนี่ครับ นี่คือ INFOCUS IN 2112 นะครับคุณผู้ชมครับความสว่าง 3,000 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับถือว่าสว่างเยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็สวยงามทีเดียวนะครับดูนะครับข้างหน้า ดูแสงที่ปล่อยออกมานะครับ 3,000 ลูเมนนะครับของยี่ห้อ Infocus ตัวใหญ่บึกบึนทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับใหญ่บึกบึนมากนะครับตัวนี้ แล้วก็สวยงามนะครับเป็นตัวใหญ่ของ INFOCus เขาเลยนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ สุดยอดจริงๆนะครับตัวนี้ก็หลอดใหม่เช่นกันนะครับคุณผู้ชมครับ หลอดใหม่ใสปิ๊งเลยนะครับใช้ได้เป็นหมื่นเลยนะครับในโหมด Eco นะครับคุณผู้ชม ดูภาพครับคุณผู้ชมครับ 3,000 ลูเมนนะครับนี่ฉายกลางวันนะครับ ฉายกลางวันแล้วก็ฉายในห้องนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็ขายราคา 5,900 บาทนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ